นี่ Jungle Walk นะครับสิบเก้าถึงยี่สิบเก้า กคหกเจ็ดป่ะไปดูกันที่มีอะไรมั่งเดอะมอลล์บางกะปิเด้อถึงแล้วทางเข้าโอ้โหอลังการงานสร้างนะแม่เนาะ
ค่ะเจอกับวินวินเฟมิลี่กันอีกแล้วนะคะ
เฮ้ยมีนู่น
นั่ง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  นั่งเลย
ป่ะฮะ Jungle Walk ไงนี่ไง Jungle Walk นะมีสัตว์นี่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 มีนกมีนกนกนกอีมูกับกวางข้างในปะไปดูกันสิบเก้าถึงยี่สิบเก้ากคเด้อครับ
วันนี้เขาเรียกว่า
กลางเมืองเลยนะเนี่ย โอ้ยมีสัตว์ขายด้วยอ่ะ มี มีปลาอุ้ยนี่ตัวอะไรหมา <laughs> เนี่ยแม่ป้าอยากได้อันนี้อ่ะ อยากได้มันอยู่จนเรา วินวินโตเลยอ่ะ สุขต้า
โอ้
อืม แม่แม่แม่ขอทอง
นี่พี่เขาเลี้ยงมดเห็นไหม
ไหนไหน
มันกัดแต่กัดเราไม่เข้าฮะไอ้ตัวเนี้ย
บ้านมดบ้านมดบ้านมดคอนโดมดเหรอ
มันเป็นบ้านทำจำลองให้เขาอะฮะแล้วก็นี่คือห้องอาหารเขาเห็นไหมฮะ คือสายพันธุ์เนี้ยเขาจะเก็บเอาเมล็ดพืชมาเก็บเป็นอาหารสำรองไว้เผื่อตอนที่เขาหาอาหารไม่ได้เขาจะกิน
อืม
เราไปยำเลย
มดแดงมดแดง สวัสดีครับกลับบ้านด้วยกันไหม ความรู้เพียบเลย เนี่ยวินเอาตัวไหนกลับบ้านครับ อ่าเข้ามาแล้วมา เมื่อกี้เขาขายของนะโซนขายของอันนี้เข้ามาในงานแหละ โอ้โหจัดเป็นป่าเลยอะดูดิ โอ้ โอ้มีม้าด้วยม้าลาย ม้าลายหุ่นนะไม่ใช่ของจริง โอ้ยควายเผือกควายเผือกมาดูควายเผือกแล้วนะนี่ น่ารักจังเลยโอ้ยเคี้ยวเอื้องกันเลย
ใช่ไหม
โอ้สวยอะแม่ วิน น่ารักอ่ะ น่ารักจังเลยหน้าเหมือนใครหน้าเหมือนวินปะ
มาเข้ามาไม่เข้ามา เข้ามาเออเข้ามาใกล้ๆเออ เข้ามาใกล้ๆเลยครับ
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วนี่
เนี่ยตัวอะไรเหมือนลิงเลยมาโมเสสเหรอ
อันนี้ไง
อ๋อมาโมเสส
ลิงมาโมเซ
ไวจัดเลยอะถ่ายไม่ทัน บ่าวินเดินไปลูก อืม สวยจังเลย ขอดูหน้าหน่อยสิครับโอ้ เขาเรียกตัวอะไรแม่ แล้วหันหน้ามาแล้วหันหน้ามาแล้วสุดหล่อแมวเป้าปะเนี่ย
ตอนนี้มีบูที่บูโกมี
เจอสุดหล่ออีกคนแล้วอู้น่ารักจังเลยนี่นี่นี่ อุ้ยเหงาไหมเนี่ย จ๊ะเอ๋ แมวป่าแมวป่า การจับงูก็เข้ามาซุ้มนี้เลยนะนี่ แม่ เนี่ยข้าเข้าไปจับ นี่ ตัวอะไรอะมันตุ๊กแกเลยเนาะ แต่สวยอะสวยจัดเลยอะดู
ใครอ่ะคนใส่ ไปหน้าคน
อันนี้ตัวอะไรอะแม่
แรคคูนไงแรคคูนเผือก
และคูณเผือกไหนหน้าตาเป็นยังไง ว้ายขี้อาย ไหนขอได้นะมานี่หน่อยดิครับ สวัสดีครับโอ้ นกอะไรอะนกฮูกเหรอ ตัวเบลเลอร์เลยอะแม่ ดูดิอุ้ย
นกเขา
อุ้ยคอ
นกเขาอินทรีอินทรี
แม่ ดูดูคอมันหมุนได้รอบเลยนะ
จริงเหรอ
เห็นว่าอะไรเมื่อกี้เห็นมันหันปะ คนนี้หล่อ คนนี้มองอะไรอะลูกอ๋อ <laughs> คอเขาหมุนได้รอบเลยนะอุ้ยมีเหยี่ยวด้วยว่ะ โอ้นี่นะเอาไปเลี้ยงไม่มีหนูหนูที่บ้านไม่มีแน่เลยเนี่ยอ่าดูนกฮูกเสร็จมาดูนกนกนก นกนกเลียวเลียขาวโอ้ เอาไม่มีหัวแล้วหัวไปไหนอ๋อมุดอยู่ นี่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  อันนี้กินอย่างเดียวไม่สนใจเลยไม่ทำงานเลยวินเห็นไหม <laughs> นี่นะนกอ่ะนกเลียขาวโอ้นี่หัวออกมาแล้วนี่ ไอ้อันนี้เหยี่ยวนี่อันนี้ตัวกินหนูเลยเนี่ยใช่ไหมว้ายมองหน้าดูกลัว นกสตาร์ฟ สวัสดีครับ เราเท่มากเลยอ่ะ ยืนขาเดียวได้เหรอเนี่ย ยา ทำไมเชื่องอย่างนี้อ่ะลูกหืออ๋อครับครับครับหิวข้าวเหรอ โอ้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 ตอนนี้นกแก้วนกแก้วอุ้ยเสียงดัง โอ้ขึ้นไปอยู่ซะสูงเลย สวยนะแม่เนาะ นี่ตัวนี้ยังหล่อหล่อหล่อมากเลยอ่ะดูดีดูหงอนนี่ว้าของจริงนะเนี่ยว้าย
โอ้ยขู่ด้วย
นกอะไรแม่ อ๋อนกกระตั้วดำ
เขาเขาขู่เธอน่ะ
อย่ามองตามได้ไหม ไม่ไปเดี๋ยวมันงับมือให้อุ้ยอย่า
โอ้ยปากลากเขาพังเห็นป่ะเหลือแต่ลิ้นน่ะ
ไหน เมื่อกี้ไม่ใช่ เข้ามาดูโซนเป็ดนะเป็ดวูดดัก น่ารักจังเลยอะเป็ดเหมือนที่ดังใน ติ๊กต็อก อะ น่ารักจังเลยสวัสดีครับ อันนี้เป็ดนะเนี่ย น่ารักจังเลยอ่ะแม่มีไข่ขายไหม <laughs> ดูเขาอยู่บนฝูงเลยเห็นไหมเอาไหม ป้าหาให้เอาไหมไปเลี้ยงไก่กี้บ้านเราเอาปะ
อือ
เอาไหม
เฮ้ยไปเนี่ยลุกมาก
เหมือนตุ๊กตาเลยอะเราอ่ะ
ตาเป็ดออกมา
สวยอ่ะวินป้าอยากได้แล้วนี่อะไรเนี่ยจิงโจ้จิงโจ้กินน้ำ ถ่ายลอดเข้าไปเลยฟ้าบ นี่อะไรอ่ะโอ้ยผี หน้าเหมือนไอ้กี้เลย อะไรอ่ะ
กินใบไม้เนี่ย
สวัสดีครับโอ้สวัสดีจ้าโอ้หิวหญ้าเหรอ เนี่ยขอจับผลหน่อยได้ไหมอะครับโอ้โอ้
ไปดูให้เขาไป นั่นไป
แม่แม่ แม่เว้น
หันหน้ามาหน่อย มีหันหน้าหนูมาหน่อยสิ
ไอ้ที่ให้มันกินโหมันแย่งกันใหญ่เลยเนี่ยอยู่ในอยู่แม่อย่าลืมนะแม่
โอ้ย
อยู่ในตู้เย็นอีกครึ่งแม่
โอ้โหแพ้เหรอ
ฮะ <laughs> อาดีจ้า
สวัสดีจ้า
หืมกินไม่เคี้ยวเลยอ่ะวินเอาดิ มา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 โอ้โหลิ้นลิ้นไวแล้วเกินเนาะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วไปคือนี่ไฮไลท์วัวเขายาวอยู่นู้น
เอาไปคืนที่ฟาร์มครับ
ไลท์เลยนะวัววาตูชี่ เขายาวบืดเลยดู
ป้า
ฮะ
เหมือนหน้าป้า
แม่ระวังเขากินต้นไม้เธอหนา
กินไม่ได้นะลูก
เขายาวสวยเนาะ
อืม
ไม่ใช่วัวบ้านเรานะเนี่ย
วัวนี้เหรอ บัง
อันนี้ลูกเขาเหรอ อ๋อ
โอ้โห
เขาได้ไหมอ่ะ
จับดิ ไม่กลัวเหรอแม่
ระวังเขาสะบัด เขาโดน
จับเลยจับเลย
ระวังระวังเขาโดนนะ เสียว
ดูอยู่สวัสดีครับ
มันเหลือกตามอง
สวัสดีครับอุ้ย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 
โอ้ยเขาเสียวเขาโห
เขายังยาวอ่ะ
อย่างยาวเลยปาวิ่งไป
อิน อันนี้คืออะไร ประตูเมืองอุ้ยนกนก เวียนดมกินช้อนนะเวียน นั่นคาบช้อนอยู่ นี่เจอคาราวานนะครับขับรถมามาขายของมาขายอะไรครับพี่ พี่ครับ ขายอะไรครับโอ้ไม่สนใจแล้วโยกอย่างเดียวเลยแม่แม่แม่ แม่เอามือเอามือจับไฟให้ดูหน่อยดิเนี่ย
อุ้ยมันร้อนไหม
ร้อนไหมอ่ะลองดิ วินอุ้มวินดิแม่อุ้มวินอุ้มวินจับไฟดิ โอ้ตอนนี้ครับการแสดงนะครับเด็กกำลังจะจับไฟให้ดูนะครับเนี่ยไฟลุกแดงเลยนะครับ
อู้
ไม่ใช่ไฟนะเป็นผ้าเด้อ แล้วก็มาเจออะไรวะหมูแคะ ทำไมมันแม่
เฮ้ยกินนมคนนมหลุด
แม่ แม่ทำไมเขาต้องไปอยู่ตรงหลอดไฟอ่ะนี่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  <laughs>
อุ่น เด็กอยู่เลยไงอย่าเอามือไปเข้าอะไร
ให้ดูอะไรนะนี่นี่นะคากิไหนไหนอ่ะไปไหนละนี่คากิ
อากิอากิหมู
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะลูก กระโดดได้ไหมอ่ะ
แอบจับลูกหมู
กระโดดได้ไหมอ่ะลูกนะ
ไม่ได้กระโดดไม่ถึง
กระโดดไม่ถึง
นี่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 อันนี้คากิใช่ไหมครับเนี่ยโอ้คากิคากิ
คากิ อากิอากิ
เอ๊ะ น่ารักไหมเป็นไงมิจับดิ จับดิจับดิ
เอาให้เอามาเอาให้เนี่ย
เฮ้ ยเราไปล้างมือด้วยนะลูก
อุ้ย
อะไรอ่ะแม่
ระวังอะไรนะ
สียังไม่แห้ง
บินลบหน่อยระวังสีแม่เขาบอก
อันนี้ตัวอะไรแม่
ไม่รู้
เคี้ยวอย่างเดียวเลย
มันมีป้ายชื่อบอกตรงข้างหน้า
อยู่ข้างหน้า โอ้ตรงนั้นมีงูเต็มเลยไปดูงูกันนี่ค่ะแม่ ไปเลยเดินอ้อมทางนี้เนาะ อ้อม
ตัวลามะเหรอ
นี่ดีกว่านี่โอ้โห โอ้แต่สีสวยอ่ะ แม่แม่ ลองดิลองสัมผัสได้ไหมนะนี้ใหญ่นะ
อุ้ยน่ากลัว
เป็นไงวินอันนี้วิน
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
วินไม่จับ ขอลองขอลอง
มีน้ำมัน
มาแล้ววินมา
โอ้
ไม่จะแย่แล้วลูกนะ
หันมาแล้ว อย่าแย่นะตอนนี้ห้ามแย่นะครับ
คุณ
กินเลยนะ
มาแล้วครับมาแล้วครับแม่เอาใหญ่นี่แม่ เอาใหญ่นี่แม่
ไม่เอาอ่ะแย่
ไม่แย่แย่ไม่ได้ลูก
แม่ลอง
อุ้ยดูดิชูคอด้วยเหมือนจงอางเลยแต่เป็นงูเหลือม
มัน
เขาได้กลิ่นเขาได้กลิ่นเด็กแน่เลย
กล้าจับไหมอ่ะ
<laughs> อันนี้งูปลอม เหมือนมาก อุ้ยมี ให้จับ
นุ่มไหมนุ่ม
แม่เอาไหม แม่
นี่
ไม่กล้าไม่กล้าวินกล้าไหมลูก
กล้าดิกล้าดิ
อ่า
โอ้
เออ งูเยอะไปหมดเลยเดี๋ยวพาไปดูกิ้งก่ากิ้งก่ายักษ์
เอาวิจับไว้จับไว้แบมืออย่างนี้ จับมือ
เออวินวินกล้าด้วยเหรอ
โอ้ยสุดยอดเลย
ไปดูสิอันนี้คือตัวอะไรอะครับ
เขาหลับเขาเรียกตัวอะไรอะคะพี่
อันนี้อันนี้ bearded dragon ครับ
เบดดากอน
ตัวนี้เป็น red tegu
เขาหลับอยู่เหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
วินจับได้นะ
จับได้เหรอจับได้ไหมพี่
เบาเบา
จับได้รูปได้ครับ
เบาเบาๆลูก
โหหนังเหมือนกระดาษทรายเลยอะ เงี้
วินเอาดิวิน
หน้าเหมือนยังไม่ตื่น
วินจี้เอาดิ
ครับตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้วแหละไหนงูเลื้อย
หรอ
ดำเลย
นี่ตัวตัวเท่าแขนเลยนะไม่ใช่ตัวเล็กกันนี่พี่
โหนี่เลี้ยงมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
อันนี้ห้าปีครับ
เขาไม่กัดเหรอพี่
ไม่กัดครับ
แล้วเขา
เอาวินเอาหน้าใกล้ๆ
แล้วเขากินอะไรอะครับ
เขากินเป็นลูกเจี๊ยบครับ
ใกล้ๆค่ะใกล้ๆเดี๋ยวเราแม่ถ่าย
เป็นๆนี่เหรอหรือว่าแช่แข็ง
แช่แข็งครับลูกเจี๊ยบแช่
รูปค่ะวินหันหน้ามา วินหันหน้าหาแม่
ไปแล้วนะครับตื่นเมื่อไหร่แล้วบอกด้วยนะ ป่ะ
นอนทั้งวันเลย
<laughs> นอนตัวนี้ดีกว่าตัวนี้จ้องหน้าตาแป๋วเลย ฮะ หู อ๋อหลับตาอยู่นี่นี่ตัวนี้มันตัวนี้ไม่หลับ ก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าเว้ย อันนี้ตัวอะไรโอ้ยอันนี้นอนในกรงสงสัยจะดุนะเนี่ยอยู่ในกรงเนี่ย ฮะ พี่พี่ก็อดซิลล่าหรือเปล่าคะเนี่ย สวัสดีครับ ดุไหมเราอ่ะ อีกัวน่าเนาะ กินผักหรือกินเนื้อไม่รู้อ่ะ แล้วอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ไหนหัวมันอ่ะ โอ้วอมแบตหรือเปล่าเนี่ย อ๋อนอนอยู่เหรอไม่กวนไม่กวนไม่กวนละเอาละเด็กตกกุ้งแล้ววันนี้มา เย็นนี้กินกุ้งเผาแล้วมา ได้ไหมได้ไหม ได้เหรอ <laughs> ฝึกสมาธิฝึกสมาธิ จะได้จะได้ไม่ได้เอา
โอเค
ได้ไหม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 อ๋อโห เอาดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต่ายักษ์
อย่าเอามือไปแหย่เขานะ
กัดเหรอ ไม่รู้ว่าแต่ตัวเบลเลอร์เลยมันกินผักมันไม่กัดคนหรอกมั้ง
เอานิ้วแหย่ก็กัดนะคะ
ฮะนู่นน่ะตัวนู้นเบลเริ่มเลย โอ้ยตัวนี้ยังใหญ่เลยเนี่ยใหญ่เท่าถังแก๊สเลยเนี่ย โอ้ยอายุเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ยว่าไงครับโอ้กินกินกินลูกอ่ะไม่กวนละ ขนาด ดูขนาดดิ นี่พี่ นี่นะเทียบขนาดกับเด็กดู
นั่งได้เลยนะเนี่ย
ไหนแล้วหัวเขาอยู่ไหนอ่ะ
อ่าเขาก็นั่งใกล้ๆนั่งใกล้ๆ
โอ้ บอกแล้วเอาไปเลี้ยงทั้งตัวมันแม่
เลี้ยงไม่ได้หรอกเบสเราจะดูต่อ
ไม่อะอุ้ย
ตัวใหญ่กว่าวินอีกอ่ะ วินเอาไปเลี้ยงบ้านตัวไหมข้างนอกเขามีขายนะตัวพันห้า เอาไหม มันดุว่ะไปเถอะ
เขาไล่อยู่แล้วนะ
ไปแม่ไปเร็ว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 
ครับบัลเลนะครับพ่อลูก
มันดูดจริงๆนะแม่มันดูดมันดูดเหมือน
จะดังจบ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 เลย
เออมันดูดเหมือนวินตอนเด็กๆเลยอ่ะ
เขากินอะไรก็ใส่อะไรเข้าไปอ่ะ
อิ่มแล้วเหรอลูก
มีอะไรในขวดนม
มันเหมือนน้ำใส่ผสมอาหารอะไรทั้งอย่าง
เหรอ ยังไม่หมดเลย
หมดแล้ว วินไอตัวไอตัวบ่อบ้านเราเดี๋ยวมันก็ใหญ่ขนาดนี้
ไปแล้วครับวิ่งไปแล้วบ๊ายบายเลย
อ่ะ อ่าปลากลับบ้านแล้วจบแล้วนะ
อย่าลืมกดติดตามน้องวินวินแฟมิลี่กันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ
โอเคไหนคนที่ทำมาโอเค
อ่า